สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพวกเรามาจากเรื่องสายรหัสสัตว์โลกนะครับ ผมมาแมนครับ รับบทเป็นฉลาม
ครับผมผมลิตเติ้ลนะครับรับบทเป็นแมวน้ำครับผม
ครับ พวกเรามาจากเรื่องฉลามไม่กินเนื้อครับ
ส่วนผมครับ ผมนีโม่ครับผม เอ้ยเอิร์ธรับบทเป็นนีโม่ขอโทษครับ
ครับผมทัวร์นะครับ รับบทเป็นพี่หมีครับจากหมีอย่ามาดุครับผม
ครับ
สวัสดีครับ ผมก้องนะครับ รับบทเป็นรักครับ
ครับ สวัสดีครับเปปเปอร์นะครับรับบทเป็นไดโนครับ จากเรื่องไดโนเสาร์รักครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมออมสินนะครับ รับรับบทเป็นเสือครับผม
สวัสดีครับโอนนะครับรับบทเป็นคิดแคทครับ
จากเสือจะกินแคทครับผม
ครับ
ให้ให้มาแมนขอคร่าวๆของเรื่องก่อน
ของทุกเรื่องใช่ไหม ได้งั้นเอาเริ่มจากเรื่องแมนก่อนละกันฉลามไม่กินเนื้อก็ในส่วนของในเรื่องของฉลามไม่กินเนื้อเนี่ยจะเป็นเรื่องของระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง ที่ตัวรุ่นพี่เนี่ยจะแอบมาเป็นพี่เนียนในคณะวิศวะอ่าแล้วก็ส่วนเรื่องราวเนี่ยก็เราก็จะเดินไปด้วยความสัมพันธ์ของคนสองคนเนาะว่าเขาไปเป็นพี่เนียนเขาไปหลอกน้องแล้วเป็นยังไง ความสัมพันธ์ของรุ่นพี่รุ่นน้อง ในระหว่างการรับน้องบ้าง ในระหว่างการเรียนบ้างที่มีการช่วยกัน แล้วก็ส่วนปัญหาของความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นยังไง หรือจะมีคอนฟ lict อะไรกันยังไงเนี่ยก็ต้องไปติดตามกันดูครับในเรื่องของฉลามไม่กินเนื้อโอเคในต่อมาเรื่องที่สองเรื่องไดโนเสาร์รักเนาะ
แอบพูดเองเลยพูดเองเลย
โอเคให้
เรื่องของผมนะครับจะเป็นจะเป็นความรักในการที่อกหักจากเพื่อนสนิทแอบไปคบกับแฟนเก่าครับ
อ่า
แบบว่าจะเกิดความผิดหวังโดยพี่ดำพี่ไดโนจะมาดามใจครับผม
ครับ น่าจะเป็นแบบแต่ก็พอพอเราเจอกันก็รู้สึกชอบเลย บอกชอบก็บอกว่าชอบ
แต่ส่วนผมยังไม่รู้สึกชอบจนแบบพอเวลาผ่านไปนานทำให้รู้สึกชอบ
เดี๋ยวหมดเรื่อง
เดี๋ยวหมดเรื่องพอแล้วเดี๋ยวหมดเรื่องเขาครบทั้งเรื่องแล้ว
เล่าเล่าให้ฟังเลย
อ่าต่อต่อเอาหมีอย่ามาดุ
ก็เป็นเรื่องของพี่ปีสี่นะครับในคณะวิศวะก็คือพี่หมีเองกับเด็กมัธยมของม ห้า ก็พี่หมีเนี่ยเขาแอบชอบนีโม่มาสักพักแล้วอะไรอย่างนี้เขารู้จักกันแต่นีโม่ไม่รู้ตัวว่าพี่หมี ก็เขาก็จะอยู่ดีๆก็เกิดเรื่องอะไรไม่รู้ที่ทำให้พี่หมีกับนีโม่เนี่ยต้องมาอยู่บ้านเดียวกันใช่ก็ติดตามครับติดตาม
ครับ
แต่ว่าเด็กนี่เป็นแค่เด็กอายุสิบเจ็ดนะครับ แต่ว่าผมนี่ในในนั้นน่าจะประมาณสิบสอง
พี่แก่พี่แก่สุด
กินเด็กเดี๋ยวต้องดูว่าจะกินเด็กยังไง
ครับ ส่วนเรื่องต่อมาก็เสือจะกินคิทแคทนะครับ ผมก็เสือเนี่ยก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าปากหมาพูดคำหยาบก็จะมีคำหยาบมาตลอดเลยก็คือจะเป็นคนประมาณว่าแบบเราเข้าหาคนไม่เก่งเราจีบเขาไม่เก่ง คือเราใช้คำด่าเข้าเข้าหาซึ่ง ซึ่งแน่นอนคือคือน้องเขาก็จะแบบแบบเขาจะขี้งอแงนิดนึงใช่ไหมตัวสไตล์คิทแคท แต่ว่าตัวเราคือเราแอบชอบน้องมานานมากๆแล้วคือเห็นแค่เห็นน้องแค่แบบในรูปถ่ายเนี่ยแต่ก็ชอบแบบชอบมาตลอดจนได้เจอตัวจริงนะก็เลยพยายามที่จะแบบว่า เออไปคุยกับน้องแบบทำให้ทำให้น้องเขามาเป็น roommate เราอะไรเงี้ยครับ
ก็แบบเหมือนคีแคทก็มีโอกาสเป็นรุ่นน้องแล้วเออพี่เสือเป็นรุ่นพี่แล้วคีแคทก็ไปเป็น roommate อยู่ห้องเดียวกัน
ใช่
แล้วมันก็จะมีความแบบน่าสนใจที่ว่าแบบเพื่อนของพี่รู้จักกันเป็น connection ต่างๆ แล้วมันก็จะแบบมีเรื่องข้างในมากกว่านั้นว่าแบบเออยังไง
พอพอพอเดี๋ยวหมดเรื่องเดี๋ยวหมดเรื่อง ก็คือจะเป็น
เขามีเวลาสองชั่วโมงไหมจะ
รุ่นพี่ ดูปากหมาแต่จริงๆแล้วเป็นห่วง
เป็นห่วงแอบชอบแต่ว่าพูดไม่เก่ง
อ่าครับผม
แล้วตอนนี้เตรียมตัวไปถึงขั้นไหนแล้วคะเวิร์กช็อปไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้ยตอนนี้เราเวิร์กช็อปกันเยอะมาก ช่วงก่อนเราแทบจะเวิร์กช็อปกันทุกอาทิตย์เลยเพราะว่าด้วยหลาย ๆ คนก็ใหม่เนาะตัวแมนกับเติ้ลเองก็ยังใหม่อยู่ ก็จะมีทั้งเรื่องของการปูพื้นฐานของ basic acting แล้วก็จะมีเรื่องของการเข้า character ว่าแบบ character แต่ละคนเป็นยังไงเพราะในแต่ละทุกคู่เนี่ย character ค่อนข้างฉีกของใครของมัน ก็ต้องไปลงดูว่าอ่ะ character คู่นี้เป็นอย่างนี้ แบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วลองดูว่าแต่ละคนเนี่ยเราจะ work กันใน way ไหนให้มันเหมาะกับตัวเอง ใช่ก็ถ้าถามว่าประมาณไหนก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แล้วตอนนี้ล่ะความสนิทของแต่ละคู่ล่ะขอให้ขิงกันหน่อยสิว่าสนิทกันแค่ไหน
อ่ะให้คนอื่นก่อนเลยของแม่เนี่ยที่หนึ่ง
<laughs>
ของผม
ไหนบอกไม่
หนึ่งบวกบวก
สองเหรอ
สองก็ได้
ในสองคู่ล่ะคะ
อ้าว
ของผมนี่ส่วนใหญ่เขาจะเขาจะชอบล้อว่าเหมือนเป็นคู่จริงมากกว่า
ไม่ล้อไม่ล้อเพราะเรื่องจริง
สวยแล้ว
อ่ะสุดท้ายละ
ของผมก็แบบเล่นกีฬากันแทบทุกอาทิตย์เลยครับ
แต่ส่วนใหญ่ของพวกเราเนี่ยพอด้วยเวิร์กช็อปมันบ่อย แต่หลังเวิร์กช็อปก็จะมีนัดไปเที่ยวกันไปกินข้าวกันหรือแบบชอบจะนัดไปเที่ยวกันอยู่แล้ว เพราะว่าทุกคนแบบคนแบบชอบหากิจกรรมทำเนาะ
ทำกิจกรรมด้วยกัน
ใช่ครับก็จะมีแบบจับบ้างเป็นกลุ่มบ้างกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่บางทีก็ไปกันครบทุกคนครับผม
อ่ะค่ะถ้าอย่างนั้นให้แต่ละคู่ฝากซีรีส์ของตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนมายืนนะ
ได้ครับ
อ่ะเริ่มจากเริ่มจากมาไหม
โอเคก็ขอฝากซีรีส์เรื่องสายรหัสสัตว์โลกเนาะใน part ของฉลามไม่กินเนื้อที่เป็น part ของแมนและลิตเติ้ลก็มาลองดูกันว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยจะแตกต่างจากเรื่องเดิมที่เราเคยเล่นยังไง character เนี่ยมีความฉีกออกไปค่อนข้างมากเนาะใช่เราจะแสดงออกมากัน way ไหนตัวแมนและตัวลิตเติ้ลเนี่ยจะทำให้รู้สึกเซอร์ไพรส์ได้มากแค่ไหน
แน่นอนว่าเรื่องนี้เราเราเล่นเป็นแบบ comedy เนาะก็รับรองว่าแบบอร่อยแน่นอนครับผม
นี่ลองติดตามกันครับ
ครับ
ครับอ่ะ
ก็ฝากซีรีส์เรื่องสายรหัสสัตว์โลกด้วยนะครับ เป็น part ของไดโนเสาร์ครับ จะรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ แล้วก็จะฟินไปพร้อมๆกันครับ
มาฝากด้วยครับ ฝากน้องต้นฝากเปิดด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับก็ฝากซีรีส์เรื่องสายรหัสสัตว์โลกด้วยนะครับ part ของเสือจะกินคิทแคทนะครับผมก็รับรองว่ามันหูแน่นอนครับผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
โอเค
ก็คือสนุกแน่นอนครับ มีอะไรจะฝากไหม
ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ พวกเราก็เต็มที่กันมาก ๆ เลยครับผม
ใช่ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
พี่ถั่ว
อ่าครับผมก็ฝากเรื่องหมียามาดุด้วยนะครับ ก็เรื่องนี้พวกเราทุกคนเลยตั้งใจกันมากนะครับ อยากให้ออกมาดี แล้วก็ตัวผมเนี่ยก็ใหม่ด้วยก็อยากให้
ใช่
ขอความ
เอิร์ธกับทัวร์เนี่ย
อ่าใช่
เอิร์ธกับทัวร์เนี่ยเรื่องแรกเลย
ใช่ครับก็อยากให้กำลังใจอยากได้กำลังใจทุกคนนะครับผม
ก็ฝากความดื้อของเอิร์ธกับความดุของพี่หมี
ไม่รู้ว่าดุหรืออบอุ่นก็เดี๋ยวไว้ไปดู
ใช่
ในเรื่องแล้วกัน
เอาฝากด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ